สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ มาเรียนรู้เรื่องการล้างเส้นใยนะครับ การล้างเส้นใยเนี่ยมันก็จะ เป็นกระบวนการเพื่อทำให้เส้นใยนั้น มีความขาวและนุ่มขึ้นนะครับ โดยการล้างสารอาหารที่อยู่ในเส้นใยนะครับในเป็นพวกเทเทนนินนะครับ พวกนี้ออกนะครับ จะทำให้เส้นใยนั้นลดสีที่เป็นสีน้ำตาลลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างเส้นใยของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมขั้นตอนการล้างเส้นใยได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างเส้นใยสับปะรดนะครับ ก็คือ การล้างเนี่ยก็เพื่อทำความสะอาดเอาสารที่เป็นสารสีเขียวเนี่ยก็คือพวกใน และก็สารอาหารที่มันอยู่ในใบสับปะรดเนี่ยออกให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เส้นใยที่ขาวขึ้นนะครับ เพราะว่าสารพวกนี้มันจะทำให้เส้นใยเนี่ยตุ่นเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะงั้นถ้าเราต้องการช่วยให้มันเส้นใยมันขาวขึ้นเนี่ยเราก็ต้องล้าง น้ำสีเขียวๆนะครับออกนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะได้นะครับ ก็คือ การล้างนะครับก็คือล้างโดยใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำธรรมดาเรานี่แหละครับ น้ำประปาน้ำคลองน้ำบ่ออะไรได้หมดนะครับ ก็คือ การล้างนะครับ ก็จะจุ่มอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เราไม่ขยี้นะครับ เราจะไม่ใช้การขยี้เส้นใย ถ้า ถ้าบีบเราก็จะบีบตรงๆอย่างนี้นะครับ เวลาเราเรา อ่าบีบเพื่อไล่น้ำออกเราก็จะบีบตรงๆอย่างนี้ แล้วก็การล้างเนี่ยเราก็เขย่าไปเรื่อยๆนะครับเขย่าไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับเขย่าไปก็ยกขึ้น น้ำก็จะเป็นสีเขียวนะครับ น้ำนี้ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ พอ อ่า ดูว่าเส้นใยมันเริ่มเขียวอ่อนนะครับ เขียวอ่อนขึ้นนะครับ เขียวอ่อนขึ้น แล้วเราจับดูเนี่ยมันจะไม่ค่อยลื่นนะครับพอมันไม่ค่อยลื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ใช้ได้นะครับ สารอาหารข้างในก็จะ ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้พอหลังจากเราล้างเสร็จเนี่ยครับ เราก็จะนำไปสู่ กระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการบ่มนะครับ การบ่มเนี่ย การบ่มเราก็คือการบ่มด้วยแสง ด้วยน้ำอุณหภูมิ ที่เป็นการต้มด้วยแสงแดดนะครับ แล้วก็ การบ่มนี้เราจะใช้ แสงแดดเป็นตัวช่วยนะครับ ในการทำให้ให้ เกิด เส้นใยที่ขาวขึ้นนะครับโดย จากแสง ยู วี นะครับเพื่อที่จะเป็นการฟอกเส้นใยนะโดยธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนการ บ่มเนี่ยนะครับ เราจะใช้ปริมาณน้ำที่ไม่มากนะครับเพื่อ ให้ท่วมเส้นใยแล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงพอที่จะเป็นการต้มนะครับต้ม ให้มันเกิดความนุ่มขึ้นในเส้นใยนะครับภาชนะที่เราใช้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็น ภาชนะสีดำนะครับแล้วก็เติมน้ำพอให้ท่วมเส้นใยนะครับให้เส้นใยมีความชื้นนะครับแล้วก็ การบ่มนี้เราจะบ่มสองวันนะครับสองวัน บ่ม วันแรกนะครับเมื่อผ่านแสงแดดไปไปหนึ่งแดดแล้วเนี่ยเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อให้มันได้รับแสงแดดอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ทั่วถึงนะครับ การการบ่มนะครับหรือ ด้วยแดดเนี่ยมันจะทำให้ เกิด การหมักของจุลินทรีย์ที่อยู่ในเนื้อที่เราล้างยังไม่หมดเนี่ย มันจะเกิดเป็น กลิ่นที่เป็นเหมือนไวน์นะครับการหมักตัวนี้มันก็จะทำให้เส้นใยนะมีความหอมนะครับความหอมขึ้นมีความนุ่มขึ้นแล้วก็ทำให้สีขาวขึ้นนะครับเราก็ ตอนนี้เราก็ไปดูวิธีการบ่มกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการบ่มแดดนะครับก็คือ หลักการของมันก็คือเราจะใช้ เส้นใยเนี่ย มาต้มในน้ำน้ำอุ่นนะครับคือเป็นน้ำน้ำที่ ต้มด้วยแดดนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแสง ยู วี นะครับซึ่งจะทำให้เส้นใยเนี่ยขาวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเราก็จะหากระมังที่มันมีสีดำนะครับเพื่อจะเก็บความร้อนได้ดีนะครับ เอามาเป็นภาชนะที่เราใส่น้ำนะครับแล้วก็วางเส้นใยลงไปนะครับคือเรียงไว้ประมาณหนึ่งชั้นนะครับคือไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งชั้นก็คือเรียงไปเลยนะครับได้ได้เต็มหลังจากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำนะครับการเติมน้ำ เติมน้ำเนี่ยเอ่อเราก็อาจจะเติม ไม่มากนะครับตามปริมาณเส้นใยที่เราใส่ไปนะครับถ้าเราใส่มากก็เติมน้ำมากหน่อย เอ่อ น้ำปริมาณที่เหมาะนะครับก็คือจะท่วมเส้นใยพอดีนะครับคือทำให้เส้นใยไม่แห้งแต่ก็ไม่ไม่ไม่ท่วมมากนะครับน้ำจะไม่ท่วมมากเพื่อ เราต้องการคุมอุณหภูมิให้ได้มากที่สุดนะครับอุณหภูมิจะได้สูงแล้วก็ หลักการนี้ก็จะทำให้เส้นใยสับปะรดของเรานุ่มขึ้นนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับการหมักโดยการบ่มแดดเนี่ย หลังจากการเราบ่มไปแล้วเนี่ย สารอาหารที่ยังหลงเหลือในเส้นใยสับปะรดเนี่ยก็จะยังเป็น ตัว ที่เป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ นะครับที่ มันจะเกิดการหมักขึ้นและจะทำให้คล้ายๆกับไวน์นะครับแล้วก็เส้นใยสับปะรดเนี่ยจะมีข้อดีก็คือพอเราหมักไปอย่างนี้แล้วนะครับก็จะเกิด จะเกิดความหอมนะครับในเส้นใยนะครับ จะเกิดความหอม หลังจากเราตากแดดนะครับ ไปได้หนึ่งแดด เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นนะครับด้านอีกฝั่งหนึ่งไอ้ไอ้ด้านฝั่งที่โดนแดดไปวันนี้ก็จะขาวและอีกฝั่งก็ยังเขียวอยู่ในวันพรุ่งนี้เราก็จะมากลับอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อบ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จนจนมันขาว แล้วหลังจากนั้นนะครับเราถึง ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับของของ การ ล้างเส้นใยนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการบ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำเส้นใยสับปะรดเนี่ยมาล้างนะครับ ให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการล้างก็จะมีอยู่ประมาณสามวิธีนะครับที่ เราใช้อยู่นะครับก็คือการล้างโดยใช้ น้ำ ฉีดนะครับโดยใช้เครื่องนะครับเครื่องที่เป็นเครื่องเหมือนเครื่องล้างแรงดันนะครับเครื่องแรงดันที่เป็นเครื่องล้างรถอะไรประมาณนี้นะครับ ฉีดเส้นใยนะครับโดยการฉีดเนี่ยโดยจะต้องทำมุมนะครับทำมุม ประมาณสี่สิบห้าองศา นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เส้นใยเกิดการพันพันกันนะครับของช่วงในช่วงที่เราล้างนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการล้างอย่างหนึ่งนะครับอีกวิธีการหนึ่งก็คือการล้างโดยการทุบนะครับทุบด้วยท่อนไม้นะครับอันนี้ก็จะล้างบนแผ่นไม้นะครับโดยการทุบนะครับเราก็จะใช้ทุบทุบทุบไล่ทุบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นเศษนะครับเศษจากใบที่มันยังหลงเหลือในเส้นใยอยู่เนี่ยให้สะอาดขึ้นนะครับเพราะตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้การล้างการซักง่ายขึ้นนะครับเศษใยก็จะออกได้มากขึ้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการ ขยำด้วยมือขั้นตอนนี้ก็จะจะค่อนข้างเปลืองแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ จะทำได้ไม่ยากไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากนะครับการขยำด้วยมือเพื่อล้างนะครับ เหตุผลที่เราล้างเนี่ยก็เพื่อล้างเส้นใย ให้มันสะอาดมากที่สุดนะครับแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกที่หลังจากการที่เราบ่มแล้วเนี่ย สิ่ง สารต่างๆที่เป็น ที่อยู่ในใบสับปะรดเนี่ยมันจะถูกการย่อยนะครับแล้วจะทำให้การช่วงการล้างเนี่ยมันล้างได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากการบ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการล้างนะครับ สามขั้นตอนนี้นะครับที่ เราใช้อยู่นะครับ